สุดหล่อ หล่อเลยอ่ะคือแบบดึงผมได้คือหล่อมากอ่ะ ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสาม ไปเลยไปเลยไปเลยไม่มีเลือด ยิงไปร้อยยี่สิบสามอ่ะ มันถอยไปแล้วนะ ถอยฝั่งซ้าย
ไม่เล่นหลังเองก็มีนั่นน่ะ เขาไม่อยู่ไหนแล้วอ่ะ
มันถอยไปแล้วพี่บอยมันอะไรก็ได้นะ
อ๋อตัวเองอ่ะกับเองมีกับเองมี
ไม่ มันคนละตัว มันคนละตัวที่ที่ยิงช้าละอันนี้เขาเรียกว่าช้าละ
ใช่ไง
เออ ดูดแต่ยา
แต่ยาเนี่ยด้วยไม่ใช่
เออฮะกูจะบอกพี่เปรมไอ้เหี้ย
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดคน
ไล่แดกกูไม่หยุดเลยเนี่ยไอ้
มิ้นไปซ้อนไม่ได้มิ้น
เอ้ยแล้วใครโดนอะไรอ่ะไอ้มี ไอ้เหี้ยเกือบตายนั่นน่ะลองหาแม่นี่นั่นน่ะ
ตัวไม่มีใครมาซ้อนได้ปะ
อ๋อ เนี่ยจะร้านพี่โอ้โอ้
โทษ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 
ไปมาชุบตัวเองตอนนี้ไปมาชุบตัวเอง
อย่าได้อย่าได้ประตูหอมโดราเอมอนหน่อยมิ้นมีปะ แบบไปไหนก็ได้อะประตูไปไหนก็ได้
Triple kill.
ไม่ติดได้บอพี่
เฮ้ยดาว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 เหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายสวย ทำให้หน่อยดิเนทมันไม่ได้เหลือตัวท้ายหรอกมันจะชูตัวเองเหรอวะ พี่ก็โดนตัวไหนซ้ำวะ เอ้ามันมันโดนลัดดิวะ สวยมิน
สวยไหม แค่หนึ่งได้ไหมล่ะ
ไอเนทไปชุบพี่เขาเอ้ยเพื่อน
ไม่มีตัว มันโดนบัฟมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดโดนบัฟอีก
ไม่ใช่โดนบัฟ
ซองยาวกระจอกแม่งอย่าไปหาเล่นเล่นโทกันดีกว่า
จริงไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
มิ้นหน้ามิ้นมีตัวหนึ่งมิ้นเติมมองเติมมอง ขึ้นมาเล่นข้างบนดีกว่าน่าจะใช่นะ อ้าวตัวท้ายแล้วอ่ะโอ้ยยังไม่ทันได้ยิงเลยขอได้ไหมมิ้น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 ขอมิ้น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  มิ้นโอ้โห เขาไม่ลงทับกับพวกผมถ้าเขาเล่นด้วยอะถ้าเขาลงห้องเดียวกันอะพี่ฟ้องแม่มิ้นเลยว่ามิ้นเอาตังค์ไปเปย์สาวไม่ยอมเอามาซื้อหูฟังเล่น
มันไม่เงียบเลยอ่ะ
<laughs> มิ้นเงียบเลยอ่ะ มิ้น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 สกาสามเอ็มโฟสามมูดูมันใช้ปืนใช้ดีจัดอ่ะพี่เบนให้ผมไปหาปะ
เอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ไปอ่ะ
ยิงก่อน
ไม่ทันว่ะพี่
เอ้ยไม่ดาว
เวทไอ้บอลมาดึงอะไรพี่แมนที่ผมคิดไปเลยนั่นแหละพี่ชายสุดหล่อหล่อเลยอ่ะคือแบบดึงผมได้คือหล่อมากอ่ะร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสามไปเลยไปเลยไปเลยไม่มีเลือดยิงไปร้อยยี่สิบสามอ่ะมันถอยไปแล้วนะถอยฝั่งซ้าย
ไอเนตหลังเองก็มีนั่นน่ะเขาไม่อยู่ไหนแล้วอ่ะ
มันถอยไปแล้วพี่ปล่อยมันเลยก็ได้นะ
กับเองอ่ะกับเองมีกับเองมี
เฮ้ยมันคนละตัวมันคนละตัวที่ที่ยิงพี่อะ
ใช่ไง อ้าวเหรอ
แดงแดงได้ไงอีกตัวนึงอ่ะมันยืนมันยืนเอ๋ยอยู่พี่เวสมันจะมาดึงเพื่อนเหรอพี่พี่มาหาผมหน่อยดิมันจะอ๋อผมทำงานเลยน่ะให้ผมช่วยปะสวย
แล้วผมจะดิ่งขึ้นไปบนป้ายแล้วก็ยิงปืนนะ
สุดยอด ไม่ตายแล้ว
เอาดิ มันจะเอา
ครับ
ทำไมมุมมันแรง
อ่ะไอ้นี่ก็ได้วะอ่ะ
ไอ้เชี่ยมันเกิดอะไร
คู่
ถ้าผมดีดขึ้นไปขึ้นไปบนนั้นมันจะได้ปะตอนเนี้ย
เชี่ยกดโคโน่น่ะ
ดีดขึ้นไปตรงนั้นน่ะป้ายอ่ะโอ้ยได้อยู่ได้ได้ได้ผมดีดขึ้นมาบนป้ายได้สวย
เออแม่งเบอร์สามแม่งสิบสอง
แบบมันเป็นเยอะสอดพอได้มุมสวยๆพวกแล้วมันคนมันก็ตายกันหมดโอ้
เบอร์สามสิบสองคิวมันยิงตรงไหนวะน่ะโอ้ยน้องเอ้
หัวร้อนว่ะ
เดี๋ยวหน้าหนูมีตัวทายปะน่ะ
ย ยี่แปดจะมาล่าคิว
อ้าวเป็นไรเหลืออีกตั้งสี่ตัว
ไอ้นี่ใจร้ายน่ะไม่ยอมแบ่งของให้เพื่อนอ่ะ
มีใครมีเอ้ยเพเพไปเปิดไปเปิดนี่ได้ปะเปิดลาเปิดลา
เชื่อมันกดโคโน่อีกอะ
ไม่มีเหรียญ
ทำไมเดี๋ยว
แต่เพื่อนเมียเพื่อนถอยมาได้ไหมเพื่อน
โอ๊ยกดไม่ได้ใช่
เพื่อนครับผมยิงไม่ได้นะครับเพื่อน
น้ำตาต้องมาถือหรอนึงเหรอ
ต้นไม้มันบังผมยังไงอะ
อืมเกิดอะไรขึ้น
พี่เอาเหรียญไปให้มันช่วยเพื่อน
เออแต่กูทิ้งไว้ตู้นี่แหละ
ให้มันมาช่วยให้มันมาช่วย จะได้แบบยิงยิงคนต่อ
ดีเนาะเล่นในตู้ป่ะเนี่ย ประตูเนี่ยเล่นใน
อย่ามาเก็บนะอย่ามาเก็บนะ
ตอนนี้ไปช่วยเพื่อนก่อนเก็บเหรียญไปช่วยเพื่อนก่อน ไม่อยู่ละโดดลงก็ได้ครับ
ไม่จะไปเก็บเหรียญนะ เองไม่มีเหรียญเหรอเองไม่ช่วยเพื่อน
มีพันห้า
นี่เราเรียนในที่ต้องว่ามันต้องไปช่วยนั่นแหละ นี่มันเป็นตู้ที่เราทิ้ง
อะไร
เออ
มันมีมาอยู่ไหนอ่ะ
รอบไม่รู้นี่น่าจะข้างบนน่ะมั้ง
เน่เน่เก็บเหรียญที่ชุบก่อนก็ได้นะ
มินก็ไม่เห็น
ไม่เป็นไรเนี่ยผมมีพี่ไม่เป็นไร
นั่นไงมันยิงแปลกๆอ่ะ
อ้ามันยิงจะรู้
เอส วี ดี วาย ชัวร้อยเปอร์
ชุบพี่ด้วยชุบพี่ด้วย
บนหลังคาเหรอ
เอออยู่บนหลังคา
เออใช่บนหลังคา
หลังคาไหนอ๋อ
หลังคาโรงกันน่ะ แล้วมีโรงกันดิเฮ้ย
มันอยู่ในบ้านแล้วมั้ง อ่าไม่ออกมาน่ะ
ไม่มันเป็นใช่ปะ
ไม้เก้า
เอาดาวดาวใคร
จะดาวนะจะดาวนะไม้เก้า
เรียกกูรักได้เฉยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวล่าได้ไหม มีลายเปิดให้มีนี่
เอาหนูเอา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 
พี่เวคิดว่าจะยิงคนเดียวเหรอไม่มีทางอ่ะ ผมขอยาก เอ้าอ๋อพี่ปล่อยมันชุบเพื่อนใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยทิ้งทิ้งเหรียญให้มันทิ้งเหรียญให้มัน อย่าไปยิงมันนะไว้มันไว้มันมาชุบเพื่อน
แต่ไปยิงให้มันง่ายๆย่อให้มันอ่ะย่อให้เหรียญมันอ่ะ
ตัวเดียวพอตัวนี้น้ำมินขอแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่อยู่ในตู้เนี่ยนี้ไม่อยู่ในตู้เนี่ย ย่อให้มันย่อให้มันย่อให้มัน มันวะ มันไปไหนแล้วอ่ะอ้าวระเบิดก่อนระเบิด
เอาเหรียญให้มันหน่อย
มันไปไหนแล้ววะ
ไม่มีตัว
เนี่ยมันโดดอยู่ในนี้แหละ เอ้า เหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายเอาเหรียญให้มันเอาเหรียญให้มัน
บอกเลย
มันอยู่ไหนหนูมินตอนนี้มันตายยัง
หนึ่งยิงเจ็ดเก้าหนึ่ง
รถนะ
แค่นี้ปะ
เฮ้ยทิ้งเหรียญทิ้งเหรียญทิ้งเหรียญนั่นไง
อือฮะ
ทิ้งเหรียญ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 
อยู่
มันอยู่ข้างบนอ่ะกูไม่อยากยิงนะไอ้สัส มาเร็วอย่ายิงอย่ายิงเพื่อน ใครเอเควะหนูมินอย่ายิงหนูมิน
ปึ๊บ
โอ้รถแข็งจัดอ่ะ
เก้าหยอดลงมา เอาโดนตัวเองนี่หว่า
อืมนะ
มันจะเดินไหม
<laughs> โดนเฉยเลย ให้มีเก้าหยอดขึ้นไปโดนเฉยเลย ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่พี่ ไปเข้าอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวมาใหม่
Damn, I have no questions, I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make